ติดตามข่าวสารนโยบายรัฐบาลมติคณะรัฐมนตรีและข่าวสารในประเด็นที่น่าสนใจในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและการพัฒนาประเทศในรายการ 93 วาไรตี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวท.เบตง FM 93 MHz และเพจสวท.เบตง News สำหรับช่วงนี้ค่ะมีข่าวดีนะคะสำหรับน้องๆนะคะที่จะมีการเตรียมเปิดรับทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาค่ะสำหรับน้องๆนักเรียนยากจนพิเศษรอบแรก 800,000 คนนะคะด้านนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยค่ะว่ารัฐบาลโดยกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.ค่ะเดินหน้านโยบายลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องเตรียมจัดสรรเงินอุดหนุนนักเรียนยากจนพิเศษอย่างมีเงื่อนไขหรือทุนเสมอภาคค่ะให้กับน้องๆนักเรียนยากจนพิเศษกลุ่มที่ได้รับทุนต่อเนื่องรอบที่1นะคะประจำภาคเรียนที่1ปีการศึกษา 2568 ค่ะระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 กรกฎาคมนี้นะคะโดยมีกลุ่มเป้าหมายครอบคลุมนักเรียนค่ะตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ไปจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในสถานศึกษากว่า 30,000 แห่งทั่วประเทศค่ะครอบคลุม 6 สังกัดหลักเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการศึกษาเอกชนและสำนักการศึกษากรุงเทพมหานครค่ะก็มีนักเรียนที่ได้รับทุนเนี่ยประมาณ 800,000 คนนะคะคิดเป็นงบประมาณรวมทั้งสิ้น 1,536 ล้านบาทด้วยกันค่ะซึ่งเป็นเงินที่รัฐบาลนะคะจัดสรรผ่านกสศ.ในแต่ละปีเพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายจำเป็นพื้นฐานนะคะอย่างค่าอาหารอุปกรณ์การเรียนเครื่องแบบค่าเดินทางไปโรงเรียนนะคะซึ่งน้องๆก็จะได้รับการสนับสนุนเนี่ยต่อเนื่อง3ปีการศึกษานะคะวงเงินตั้งแต่ 1,000 ไปจนถึง 7,200 บาทต่อปีขึ้นอยู่กับระดับการศึกษาแล้วก็ระดับความยากจนของครัวเรือนค่ะโดยน้องๆผู้ที่รับทุนนะคะก็ต้องรักษาอัตราการมาเรียนไม่ให้น้อยกว่า85%นะคะแล้วก็มีพัฒนาการที่สมวัยตามเกณฑ์มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขค่ะซึ่งโครงการทุนเสมอภาคนี้นะคะก็ถือว่ามีส่วนสำคัญค่ะที่จะป้องกันไม่ให้น้องๆนักเรียนยากจนพิเศษหลุดออกไปจากระบบการศึกษาภาคบังคับนั่นเองค่ะ ติดตามรับฟังรายการ 93 วาไรตี้ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวท.เบตง FM 93 MHz และเพจสวท.เบตง News